โลกนี้มิอยู่ด้วยมณี เดียวนา ทรายและสิ่งอื่นมีส่วนสร้าง ปวงธาตุต่ำกลางดิ่ง ดุลยภาพ ภาคจักพานมิร้าง เพราะน้ำแรงใน ภพนี้มิใช่ลา หงทองเดียวเลย กาก็เจ้าของครองชีพด้วย เมาสมมุติจองหอง หินนาชาติ น้ำมิตรแรงโลกมวย หมดสิ้น สุขสันต์